ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Greenery House นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ไอเดียในการดูแลต้นกล้วยไม้ในหน้าแล้งนะครับ ซึ่งปกติเวลาหน้าแล้งฝนก็จะทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานาน การดูแลต้นไม้ของเราก็จะต้องรดน้ำบ่อยมากขึ้น ทีเนี้ยต้นไม้ประเภทกล้วยไม้เป็นไม้แขวน การกักเก็บน้ำก็จะทำได้น้อยลงไม่เหมือนกับพืชที่เราปลูกในดินใช่ไหมครับ วัสดุปลูกจำพวกกากมะพร้าวถ่านหรือเศษอิฐดินเผาอะไรพวกนี้ก็จะไม่สามารถเก็บความชื้นไว้ได้นาน แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคว่าทำอย่างไรให้ต้นไม้พวกนี้สามารถมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา วัสดุปลูกสามารถเก็บความชื้นตลอดเวลา แล้วก็ไม่ต้องทำบ่อย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ ใช้น้ำน้อย แล้วก็เป็นการให้ปุ๋ยต้นไม้ไปด้วยในตัว ทำให้ต้นไม้งามและก็ออกดอกตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็นำกระมังหนึ่งใบ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับ อันนี้สูตรที่ผมใช้ก็คือจะใช้เป็นการให้ปุ๋ยเร่งต้นเร่งดอกด้วยนะครับ โดยที่จะใช้ก็คือใช้กะปิ ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ผมก็ใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ชนิดไหนก็ได้เหมือนกัน ก็ใส่ไปประมาณกะประมาณเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะมีน้ำหมักชนิดไหนนะครับ อาจจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ หรือน้ำหมักต่างๆที่เราทำไว้ใช้ตามบ้านนะครับ โดยสัดส่วนที่ผมได้ทำการผสมนะครับ ก็คือ ส่วนผสมแต่ละอย่างประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่ง ช้อนกินข้าวนะครับ ก็ผสมลงไปในน้ำหนึ่งกะละมังประมาณ สิบถึงสิบห้า ลิตรนะครับ สัดส่วนก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้นะครับ เราก็จะทำการผสมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำต้นกล้วยไม้ของเราทั้งกระถางเลยครับ แช่ลงไป แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือให้เราสังเกตที่วัสดุปลูกนะครับ ว่าสามารถดูดซับน้ำไปได้จนจนเต็มนะครับ แล้วก็มีความชื้นพอที่จะอยู่ได้ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็นำกระถางใหม่ลงมาแช่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นการประหยัดน้ำ เราใช้น้ำแค่หนึ่งกะละมัง เราสามารถที่จะรดน้ำต้นไม้แล้วก็ให้ปุ๋ยไปในคราวเดียวกันนะครับ โดยที่หนึ่งกะละมังสามารถรดได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ต้น สามสิบ กระถางเลยนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะครบทุกต้นนะครับ ซึ่งนอกจากกล้วยไม้แล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้กับต้นไม้ที่ใช้วัสดุปลูกเป็นดินนะครับ โดยเราก็จะทำการแช่ไปทั้งกระถางเช่นกัน เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงระยะเวลานะครับ ถ้าเป็นวัสดุปลูกที่เป็นดิน เราอาจจะใช้เวลาแช่แค่สักหนึ่งนาทีนะครับ ให้ดูว่าน้ำสามารถซึมเข้าไปในดินได้ แล้วก็เราก็ยกออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแช่นานจนเกินไปก็อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับ หลังจากที่เราทำการแช่น้ำไปนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ารากต้นไม้และก็วัสดุปลูกจะมีความชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยการทดลองที่ผมทำมานะครับ ก็สามารถกักเก็บความชื้นไว้ได้ประมาณ สาม วันนะครับ เราก็จะทำประมาณ สาม วันต่อหนึ่งครั้ง แต่ในครั้งถัดๆไปอาจจะใช้แค่น้ำเปล่านะครับ โดยการให้ปุ๋ยหรือการผสมปุ๋ยก็จะทำประมาณ สัปดาห์ละครั้งหรือ สอง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคและเป็นไอเดียดีๆที่ผมทำแล้วก็นำมาแชร์กันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ